สวัสดีครับ วันนี้พบกับเราเหมือนเดิมกับช่องเอเรีย88ก็วันนี้เราก็จะมา กลับมารีวิวสินค้านะครับผมกับการที่เราห่างหายกันไปหลายคลิปเลยนะครับผมวันนี้เราก็ พามารีวิวของนะฮะเป็น หูฟังไร้สายหูฟังบลูทูธนะ ก็อย่างที่เราเคย รีวิว หูฟังบลูทูธไปรุ่นหนึ่งนะก็ รุ่นนั้นก็มีคนสนใจกันเยอะก็เข้าไปดูกันเยอะแล้วก็มีคนสอบถามกันว่ารุ่นไหนดีอยากจะซื้อรุ่นใหม่ก็เราก็ ไปดูมานะครับผมแล้วก็ทดลองใช้มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว คือระยะเวลาหลายวันเลยแหละที่เรา ลองใช้มาแล้วจะบอกให้ว่าดีมากนะครับผมกะนี่เลย ตัวนี้เลย นี่ Coocaa นะครับผม เป็น ยี่ห้อของ จีนนะครับผมแต่คุณภาพสุดยอดมากนะครับผม เรื่องเสียงเนี่ยชัดคมชัดเบสแน่น นะครับผม ไม่แพ้ยี่ห้อดีๆเลยนะครับผมแต่ถามว่ายี่ห้อนี้ดีไหมยี่ห้อนี้ดีนะแต่คนไทยเรา ไม่ค่อยได้ยินยี่ห้อนี้นะลองไป search ลองไปหาดูนะเป็นแบรนด์จีนที่แบบว่ามีคุณภาพนะ ตัวเนี้ย เห็นเสี่ยวมี่ไหมอย่างเสี่ยวมี่นี่ก็ของจีนถูกไหมเสี่ยวมี่Oppo Vivo เนี่ย เจ้าของเป็นคนจีนทั้งนั้นถูกป่ะ แล้วก็อย่างตัวนี้ แน่นอนเลยดีแล้วก็เชื่อมต่อง่ายนะครับผม แล้วก็นี่ เขามีแบตในตัวในเนี้ยเขามีแบตในตัวนะครับผมก็เวลาเราชาร์จก็นี่เขาจะมีเลนซ้ายไล่ขวาให้ วางเข้าไป นะครับผม เวลาชาร์จกด นี่คือการชาร์จ นะครับผม ชาร์จแล้ว แล้วมาดูดีไซน์ของเขานะครับผมดู สวยนะ เขาจะมีเนี่ยตัวยาง ที่ใส่หูตรงเนี้ยมาให้3อัน3ขนาดนะ ตัวเนี้ย ดู เสียบหูง่ายแน่นนะฮะกระชับ ดู สวยอ่ะ คือดีไซน์เขาสวยดูกล่อง ในกล่องเขาก็จะมี ตัวสายชาร์จมาให้นะ สายชาร์จมาให้ นี่ นี่ไง กล่องตัวนี้เห็นปะลมควันสีดำเห็นไหมปึ๊บ ปิดสนิทแน่นเลยมีเป็นสปริง ปึ๊บ นี่นะฮะ ใช้งานได้ดีนะครับผมเพียงกดตรงนี้เนี่ย กดค้างไว้แล้วก็จะมีเสียงสัญญาณว่าโอเคเราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะ แค่นั้นง่ายๆเลยเปิดเครื่อง เปิดบลูทูธที่เครื่องโทรศัพท์แล้วก็กดที่ตรงนี้จะมีสัญญาณเตือนว่าจะมีสัญญาณบอกว่า เราเชื่อมต่อเรียบร้อยโอเคแค่นั้นเราก็ นอนฟังนั่งฟังเสียงเบสแน่นๆกันได้เลยนะครับผม โอเค แล้วก็สำหรับในตัวของราคาของเจ้า บลูทูธ หูฟังบลูทูธไร้สายตัวนี้นะของCoocaaก็อยู่ที่ 299 บาทนะจากราคาปกติ 499 นะตอนผมซื้อ นะครับผมก็เข้าไปหาซื้อดูได้จากใน Shopee หรือ Lazada นะลองเข้าไป search ดูเลย ของCoocaaนะของCoocaaเขาโดยตรงเลยเข้าไปซื้อดูได้ไปดูมีของหลายๆอย่างเลยลองเข้าไปดูแต่ถ้าใครสนใจหูฟังตัวนี้ ตามผมซื้อเลยนะรับรองใช้งานได้ดีของดีว่าดีถ้าไม่ดีเราอยู่เฉยๆไว้เราไม่ว่าใครถ้าไม่ดีเราไม่เอาลงคลิปแน่นอนนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับผมให้เราด้วยนะครับผม และเจอกันคลิปหน้านะครับผม และจะเป็นการรีวิวสินค้าอะไร ติดตามผมได้นะครับผม และเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย